กลับมาพบกันเช่นเคยครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้จะพาไปชมการแสดงแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมทางดนตรีของไทยและสปป.ลาวครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นร่วมกับกองกายศิลป์นะครับและวิทยาลัยศิลปะแห่งชาติสปป.ลาวจัดแสดงดนตรีแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมร่วมระหว่างประเทศฉลองครบรอบการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยลาวครบ เจ็ดสิบห้า ปีครับ ที่กองกายศิลป์แห่งชาตินะครับแห่งสปป.ลาว นายสมศักดิ์วิไลธรกงสุลใหญ่สปป.ลาวประจำประเทศไทยจังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วยนายเข็มชาติสมใจวงศ์ประธานกิตติมศักดิ์หอการค้าจังหวัดขอนแก่นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรผจญพีบุ้งประธานหลักสูตรดนตรีตะวันตกนะครับของคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพรพันธ์แก่นอัมพรพันธ์นะครับประธานหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาดนตรีบำบัดและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกฤษดาวงคำจันทร์ประธานโครงการดนตรีสัญจรคณะศิลปกรรมศาสตร์ครับได้นำคณะอาจารย์นะครับและนักศึกษาหลักสูตรดนตรีตะวันตกกว่า สี่สิบ คนครับร่วมกิจกรรมดนตรีสัญจรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อเฉลิมฉลองและรำลึกถึงวาระครบรอบที่สำคัญของสองประเทศครับโดยมีนางวรวิไลลัทธฟ้าสว่างผู้อำนวยการใหญ่ของกองกายศิลป์แห่งชาติสปป.ลาวพร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์ได้ร่วมต้อนรับแล้วก็ร่วมกิจกรรมอย่างอบอุ่นครับ
ท่านประธานโครงการดนตรีสัญจรคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะก็ได้บอกว่านอกจากการร่วมเฉลิมฉลองและรำลึกถึงวาระการครบรอบที่สำคัญของทั้งสองประเทศในครั้งนี้แล้วนะคะยังคงเป็นการส่งเสริมศักยภาพด้านการแสดงดนตรีของนักศึกษาพร้อมทั้งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันค่ะขณะที่นายเข็มชาติสมใจวงประธานกิตติมศักดิ์หอการค้าจังหวัดขอนแก่นก็ได้กล่าวถึงความร่วมมือนะคะระหว่างจังหวัดขอนแก่นกับนครหลวงเวียงจันทร์ว่ามีหลากหลายรูปแบบนะคะตามการประสานงานและความสัมพันธ์ร่วมระหว่างหน่วยงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการสถาปนาการเป็นเมืองคู่มิตรหรือเมืองมิตรภาพซึ่งได้มีการประสานงานและผลักดันมากว่า หก ปีและสำเร็จผลได้ในปีที่ผ่านมาค่ะ
เช่นเดียวกับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับซึ่งคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับได้นำวัฒนธรรมและการจัดการเรียนการสอนในวิชาดนตรีตะวันตกด้วยนักศึกษาและคณาจารย์นะครับมาร่วมแสดงและแลกเปลี่ยนกับทีมนักแสดงและนักศึกษาของกองกายศิลป์นะครับจากสถาบันวิจิตรศิลป์นะครับซึ่งแน่นอนว่าครั้งนี้นะครับอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่การเชื่อมโยงโครงการในอนาคตร่วมกันอย่างแน่นอนครับผม
อืม เยี่ยมยอดมากเลยค่ะเป็นความร่วมมือระหว่างเมืองพี่เมืองน้องนะคะในเรื่องของดนตรีสากลนั่นเองค่ะ